สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน วันนี้สวนน้อง เอ ที เอ็ม พันไม้ก็จะพาทุกคนมาดูกวักมรกต อ่าด่างเหลืองต้นนี้กันนะจ๊ะ ต้นนี้ก็จะเป็นกวักมรกตด่างเหลืองค่ะ แล้วก็จะ เนี่ยกิ่งนี้น่ะเขาออกลายสวยดีเนาะนี่ค่ะ แม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็ชอบดูความแปลกของเขาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เออน่าตัดไปชำนะคะทุกคน อันนี้จะเป็น กวักมรกต เนี่ยดูสิใบ ใบก็เหมือน เนี่ยค่ะ กิ่งนี้จะแปลกเนาะ น่าตัดไปชำนะคะชำขยายทำจำนวนดูเนาะ ก็เดียวกันกับกิ่งนี้นะคะเนี่ย แต่ว่าด่างกันคนละแบบค่ะ คล้ายๆจะเป็นยอดทองไหมต้นนี้เนาะ แม่น้อง เอ ที เอ็ม ว่าคล้ายๆจะเป็นยอดทองนะคะ เราก็สะสมเนาะ สะสมเป็นไม้สะสมของที่สวนกันนะคะ นี่จ้ะสวยมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถาง up size สักหน่อย ไม่ค่อยจะได้ดูแลค่ะ เราใส่แค่มูลไส้เดือนนะคะ ทุกคนเห็นไหม อันนี้จะเป็นมูลไส้เดือนค่ะ ส่วนต้นนี้จะเป็นกวักมรกตด่างขาวครีมนะคะ อ่ากวักมรกตด่างเหลือง ด่างขาวครีม ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นออกออกเหลืองครีมๆค่ะ ไม่ไม่เหลืองแท้เนาะ แล้วก็จะมี อ่ายอดทอง ถ้ายอดทองเขาจะเป็น เป็นตะข่ายตะข่ายนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นยอดทองค่ะ ด่างเหลืองยอดทองเนาะแม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็ชำไว้หลายกระถางอยู่นะคะ แต่ว่าก็คือ เราก็ เราก็คัดดูนะคะว่าอ่าเขาจะเป็นด่างขาวครีม หรือจะเป็นด่างเหลืองยอดทอง หรือจะเป็น ด่างยอดทองนะคะ เนี่ย เราก็เวลาจะซื้อน่ะเพื่อนๆก็ ให้ถามคนขายก่อนนะคะว่าคือ มันมันเป็นด่างเหลืองตัวไหนเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยยอดทองก็จะเป็นตะข่ายแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยอันนี้จะเป็นยอดทองเนาะ แต่ว่า ยอดทองยอดทองอันนี้สีก็ไม่ค่อย drop นะคะ เนี่ยแต่เขาก็จะออกแบบนี้ค่ะ อันนี้ด่างขาวครีมเนาะเราก็จะ ว่าจะตัดตัดชำทำจำนวนเพิ่มนะคะ เลี้ยงเอาไว้เนี่ยเวิ้งหนึ่งตรงนี้เนาะประมาณสิบสิบกระถางได้ อันนี้ก็จะเป็นด่างเหลืองเลมอน โบราณค่ะกวักจักรพรรดิโบราณเนาะ เหลืองเลมอนค่ะเนี่ย เราก็ยังไม่ได้ตัดตัดไป ชำนะจ๊ะเพราะว่ากว่าจะได้กอสวยๆแต่ละกอก็ ใช้เวลาเป็นปีค่ะ เราตัดแล้วก็ขยายชำเอาไว้เนาะไว้แบ่งปันเพื่อนๆกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนดูสิเห็นไหม สวยมากๆเลย เนี่ยใครยังไม่มีสะสมก็ศึกษาแล้วก็ถามพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะว่าเขาจะเป็นกวักตัวไหนอะไรยังไงคือศึกษาให้ดีก่อนก่อนที่เราจะ หามาสะสมนะคะ ถามพ่อค้าด้วยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นด่างโบราณก้านดำนะจ๊ะ เป็นอ่าตัวนี้จะเป็นจักรพรรดิด่างเขียว ตัวนี้จะเป็นจักรพรรดิโบราณ โบราณก้านดำค่ะ เอ๊ะ เหมือนเขาจะไกลๆเนาะ เหมือนจะเป็น green on green เลยค่ะเนี่ยดูสิทุกคน เนี่ยกวักมรกตนะคะ เลี้ยงมาแต่ละต้นนี่สนุกมากๆเลยค่ะ คือเขาสามารถกลายพันธุ์ได้หลากสีมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นโบราณก้านดำนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นจักรพรรดิโบราณเขียวเลมอนค่ะ เพราะว่าแรกๆออกมาเขาก็จะยังไม่ทันได้กัดสีนะคะ เราก็พาทุกคนมาดูนะคะ ไม้สะสมของสวนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอีกอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ก็สวยมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาดูว่า กวักมรกตก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะจ๊ะ เพื่อนๆหามาสะสมก็ถามพ่อค้าแม่ค้าให้ดีๆนะจ๊ะว่าเขาเป็นสายพันธุ์ไหนค่ะ อาฝากสวนน้อง เอ ที เอ็ม พันไม้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ